ครับเพื่อนๆผมเกร็ดจิสันนะครับวันนี้แล้วครับเราก็จะมาลุยกันต่อแล้วโภมรเดอร์ตอนที่สิบเก้าแล้วตอนนี้ก็สี่สามเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับก็ผมก็เล่นต่อเลยครับจากตอนเมื่อกี้นะครับที่เล่นไปนะครับเพราะว่าอยากเล่นนะครับอยากขึ้นเรือไปต่อแล้วนะครับหลังจากได้ธนูระเบิดมาแล้วธนูสุดเจาะ e อ็กซ์พลอซีฟแอโรครับ a r r o w นะครับ explosive นะครับแปลว่าระเบิดนะครับ หรือยันต่อเลยนะครับเพื่อนเพื่อนะครับถ้าใครไม่รู้ว่าหาช่องผมไงนะครับก็เข้าไปใน google นะครับหรือว่า youtube นะครับแล้วก็พิมพ์กิติสัินะครับ k h i t t i s u n นะครับลิงก์แรกนั่นแหละครับคือช่องผมนะครับกิติสันนะครับเห็นนะครับโหลดนานจังโหลดนานจังอยากเล่นแล้วอยากเล่นเลยอยากเล่นแล้วมีคำถามอะไรก็เชิญคอมเมนต์ทั้งล่างได้นะครับไม่มีปัญหานะครับส่วนใครที่สนใจภาษาอังกฤษก็มาดูช่องผมได้นะผมก็มีภาษาอังกีนับโทรอีก ไปเรียนต่อเลยเหรอ ายนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะยังไงก็ช่างนะครับไปลุยกันต่อเลยนะครับก็ขึ้นก็ขึ้นเรือไปลุยกันต่อเลยนะครับไปช่วยเพื่อนของเราหน,น่ครับแซมนะครับอีด e ็อกเตอร์ T R, แป๊บมันจับไปนะครับพร้อมเล้งลูกไปเลยไปเลยช่วยเพื่อนเรา Lara, what do you expect to find in there? Do you really want to know? No. But you should tell me anyway. There's the soul of an ancient sun queen trapped in a dead body. Her rage is what's causing these storms. If we destroy the body, the storms will stop. Right. And why does Matthias want Sam? I don't know. And that's what's scaring me the most. Look, I know this is a crazy plan. Yeah, it is. จัดกานเลยเราต้องไปไหนมาเนี่ยถึงที่หมายแล้วหรือดุยเรนลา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 ครอฟของเราลาลาครอฟของเรา Alright, let's go. No. I'll need you and Reyes to guard the main entrance while I go in after Sam. You're going in there alone? More people means more danger of being spotted. I need you here, taking out as many of those bastards as you can. It won't just be the Solari either. There'll be others. Samurai, the Queen's Storm Guard. Look, anything that's not me or Sam, shoot it. My little bird. This isn't goodbye. I'm not gonna say goodbye. เราก็ไม่อเสกคุณบายนะครับกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การคุณบายนะคุณบายว่าลาก่อนนะครับก็ไม่ดีนะครับถ้าใหาดีต้องบอกว่าซีโอเกนะครับเจอกันใหม่อีกครั้งนะครับอ่าเนี่แหละคือคือความแตกต่างของคุดบายกับซีโอเก้นะครับซีโอเกคือเจอกันใหม่นะครับคุณบายคือลาก่อนไม่ายนะครับประมาณนี้ครับไปทางไหนวะลมแบบเนี้ยจะรอดไหมเนี่ย ไม่ลมมันแรงถึงเลยป,ป่เราไม่กลัวเพราะเรามี Introduced to their new queen by the one who brought her back to us. <laughs> of course. Of course. I've encountered these archaic tribes before. Let's get some awards, James. What is he doing? My name is Dr. James Whitman. I come to you in peace. I bring you your new queen. เจ้าหญิงคนคนใหม่นะครับราซีดีคนใหม่นะครับเรียบร้อยแล้วครับดอร์วิทแมนหองหมาคแล้วอาเวนแล้วไปครับแซมนรับหา,ายไปแล้วเข้าไปในตึกแล้วเราจะไปไงเนาะเนีน่ย หาเล่มนงา,ามอ้าวไปนะ,ะมีใครได้ยินไหม เดี๋ยวทเสียงไรเอาาเงียบเทียบเวยถ้าเสียงโดนสกัมลมตายแน่ๆนะครับแบบนี้มีใครเห็นนะรได้ไงเียบเนาร เอาองกันนะครับจะมีกจิกรใจจะเ้าของเห็นนะครับมีทางไปแค่นี้ไปแค่นี้นะัไปเลยเรามก็จะมีไเห็นนะไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมโเล็กอุอ๊บโ,โดนนี่ตัวนี้ปักครับไายแล้ว,วจะมาโซลวัสดุอะไรเนี่ย ยอนคะรับถือว่ารู้สึกถึกมากตัวนี้โหมดดูนะครับมุมโหวตครับมีมีโมรัตตาหัวของแก้ของฉันนะครับน่าจะใช่นะค,นนะค,นนะคแปบสามีคน ได้นกได้ถนงหลายตัวนะครับอะไรเนี่ยไปต่อเราตอนนี้ก็ได้ทันเทพแล้วครับทานนูระเปิดนะครับย้อนออกมาครับแคมล do with this She was the first queen. Somehow Matthias thinks Sam's connected, and that can't be good. Damn you, women. You'll do anything for a story. I know the answer is inside that ritual chamber, but getting to it won't be easy. The Stormguard are devoted to guarding it. I know I have to do this, but I'm so scared of what I'm going to find in there. <laughs> เดี๋ยวชัวร์แปลว่าพิธีการครับแชมเบอร์แปว่าจุดพิธีการแลไรสั่งห่านะครับสถานที่ครับแ <i> ชมเบอร์อออกมาโอ้ลมแรงจัดจังเลย สุดยอดนะครับหนักของลมนะครับเฮ้ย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 โอ้อโหลาล่าตกมาอย่างแรงโอ้โหม,โม,โมองมองตายแล้วกูเกียบเลยโอ้โหโองมอมันจะสู้ได้หรือเปล่าครับ you on a Alright, you got อด้วยความแม่นนะครับปูปไม้แน่อลไพวกนี้มาดิมาดีเอไหนบแรงกนไปะครพี่บแรเงเกินไปครับเียบ

อดลบลลบลล ไฟยานอานอ,อกมานะครับไฟเม่ี้มาจากไหน,น้นเฮ้ยูหมดจะสูนหมดหรอ は<ー>い。 มาได้ยังไงนะครับไม่น่าเชื่อครับปลาร่าของเราสมเทียมครับแบบนี้แต่ไม่มีธนูให้เราเลยมีอยู่สามดอกครนะับธนูโดดไปหน่อย ยอดมากนะครับเราเปิดนะครับสุดยอดจริงๆครับไม่มีอะไรแล้วนะครับตอนนี้ก็รุยต่อเลยนะครับเรา เป็นทางได้พอดีนะครับตัวเฮียก็นะครับตัวเฮียคนหน้านะมาเลยตางนี้คนต้องอาทามนี้ลำกเฮ้ยเฮ้ยของดีๆเอาไว้มาอะไรมาแล้วอะไรพิวมาอะไรพิวมาเฮ้ยเฮ้ยหอบเลยมาแล้วรอดไปดีนะตัวสลิม แม่กันนี่แม่รอดเรียบร้อยแล้วตัวแซมล็อกไปได้เวลคอนครับหลังจากนั้นเราก็ต้องมาแคมป์เซฟสะหน่อยนะครับก็พักยกก่อนนะครับช่วงนี้นะครับตัวเป็ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปักยกไปก่อนครับ ยกมันก่อนนะครับสำหรับตอนหน้าผมก็จะมาลุยต่อนะครับกับริชูแชมเบอร์ถ้าเราต้องปลุกลุยริชูแชมเบอร์ไปนะครับตอนนี้เราก็เจอแล้วครับแซมนะครับ,รบที่เราต้องการหาน้วก็ถกพามาที่นี่นะครับโอเคนะครับเดินอ,อะไรครับเด r t y ี r ทิ k d เด t y t ี i ทริคไม่เอานะไม่เอาเอาด r t y ี r ทริคเราซูวิเวอร์ดีกว่าเราจะซไวิ หมดแล้วเว้ยนเะ n อ e นะ์อะไรเนี่ย Shotgun Expert i l e Expert p r e h s t o r i Expert โอไม่รู้จับอะไรดีนะครับ <c oughs> อืผมเล่น i Expert แล้วกันนะครับเพราะว่าใช้บ่อยนะ i นะครับันซีอูเก้นนะครับินเด็กซีอูนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับนอนหลับพอดีกันทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ